เริ่ม คือ เล่าที่
มึงแค่เริ่มอะมองหน้าสับตากันคือแบบ
คือเมื่อคืน
คือเมื่อคืนเว้ยเดี๋ยวเรามีเรื่องนึงจะเล่าให้ฟัง
โอเค ทำไม อ๋ออ๋ออ๋อเออเออเออ
ก็คือ
กูอยู่กับมึงไม่ได้กูฟัง
กู เล่าให้แบบมีเรื่องนึงจะเล่าให้ทุกคนฟัง
อ่าอ่าอ่าว่ามา
อ่าอ่า
ก็คือเมื่อคืนอ่ะหลังจากกินข้าวเสร็จใช่ปะ
อืม
หลังจากกินข้าวเสร็จอ่ะเราอ่ะเข้าห้องกันไปไอ้ปอเข้าห้องไปก่อนใช่ไหม
อืม
ทีนี้กูกับก้างอ่ะเข้าห้องกันไป
เออเออเออใช่
อืม
เปิดประตู
ใช่
ปุ๊บ
เออ
มีคนอยู่ในห้องกู มึงเป็นผู้ชายมึงในใจแรกกูคือกูคิดว่าอะไรรู้ป่ะ
เออ
อืม
กูคิดว่าโจร คือกูคิดว่าตอนแรกคือในใจตอนแรกที่ตกใจอ่ะคือคิดว่าเป็นผีก่อน
อืม
อืม
คือ step หนึ่ง
พิษณุโลกนะครับ
step
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลก step แรกคือคิดก่อนเลยว่าเป็นผี
เออ
อืม
แบบเห็นเป็นผีแต่แบบ แต่คือถ้าเป็นผีมันก็ต้องหายไปใช่ไหมแต่นี้
อืม
ใช่
มันไม่หายไปมันเป็นตัว <laughs> เดินมาแล้วเขาก็แบบแล้วเขาก็ตกใจกูแล้วคือเขาอ่ะ
เออ
เออ
กูว่า
ก็อาจ
ต่างคน
เขาอ่ะ
จะไม่ใช่ผีแล้วเพราะเขาตกใจเรา
ใช่
เขาตกใจเราใช่ไหมแล้วเราก็เอออะเฮือฮะเฮือฮะ
ต่างคนต่างตกใจอ่ะ
ตกใจแล้ว step สองกูคิดว่าเป็นโจรที่แบบเหมือนเป็นคนในโรงแรมที่
อ่า
แล้วมาขโมยของ
เขามีคีย์การ์ดใช่ไหมมาขโมยของแล้วเขาก็อึกอักแล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่ะแบบเหมือนเขาก็ได้ห้องนี้มาเหมือนกันแล้วก็ก่อนหน้านั้นอ่ะก็คือ
เออ อืม
มีคนอยู่ในห้องกูด้วยกูก็เลยแบบแล้วเขาก็ตกใจคนนั้นเหมือนกันแล้วเขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็น
อืม
roommate เขาคือเหมือนประมาณว่าเขามางานเนี่ยแล้วมันมี roommate ที่เขาไม่รู้จักอ่ะ
เออ
อ่า
มาอยู่ห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็เลยเข้าใจว่าของทั้งหมดในนั้นอ่ะ
ใช่มาอยู่ห้องเดียวกัน
ของรูมเมท
เป็นของ roommate
อืม
ซึ่งแบบของแม่งเป็นผู้หญิงมากคือของพวกกูสองคนแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมของมันเยอะขนาดนั้นก็
ใช่ ใช่
อ่า
คือของของกูสองคน
ของอืม
ก่อนตกใจของเยอะตกใจของที่เป็นชนิดที่เป็นเสื้ออนามัย <laughs> ไม่ใช่เลยนะ
ใช่
ของผู้หญิงก่อน
มีผ้าอนามัยวางอยู่บนโต๊ะกูงงมากคือแบบ
เออ
มึงต้องตกใจอัน
สิ่งนั้น
อัน
นี้นะ
ก่อนไหมเออเออ
นี้ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วทีนี้เขาก็แบบ
เก็บของ
เก็บของอะมึงเก็บของเก็บกับกางเกง
เออ
เก็บในห้องน้ำ
เก็บกางเกงในห้องน้ำแบบเดินออกมาแล้วก็แบบกุ๊ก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 ออกมาก็แบบเฮ้ยขอโทษครับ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 แล้วคือกูอะก็คิดว่าเขาเป็นโจรอยู่ด้วย
เออ
เออไปดูของ
สายตากูคือแบบกูไม่เชื่อมึงมึงต้องแบบเอาของกูไปแล้วคืออีกอย่างนึง
เออ เอาของไปนะ
<laughs> YouTube ที่เขาฟังอะแม่งเป็นเหมือนช่องเดียวกับกูอะกูก็ไอ้เหี้ยเอาของกูมาฟังเหรอ
เออ
เออ
แล้ว iPad เขาเหมือน
เออ
เหมือนเลย
กูเลย
<laughs> เหมือนกันเลยไอ้แบบ
เหมือนกูอีกกูก็แบบไอ้เหี้ย
อืม
iPad กู
เออ
คือแบบแล้วก็แบบมองไปเฮ้ย iPad กูอยู่นั่นนี่หว่าอันนี้ iPad มันแล้วก็แบบคือตอนที่มันจะเอาเดินออกมาจากห้องอ่ะ
เออ
กูก็แบบเหมือนทำหน้าแบบไม่ไว้ใจมันอ่ะ
อืม
กูก็คิดแบบมันก็น่าจะเห็นอ่ะกูก็เลยแบบเขาก็เลยบอกว่าแบบเนี่ยแบบเข้าไป
ดูของของกันนะครับเออ
เช็คของก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะกูก็เข้าไปเช็คไอ้นี่ไอ้ก้างยืนอยู่หน้าประตู
ก็
ขวาง
ใช่กลัวกลัวเขาหนีไง
อ่า
ถ้าเขาเป็นโจรจริงอ่ะเดี๋ยวเราจับไม่ทันใช่
ใช่ เขาต้องหนีใช่ไหม นี่ยืนขวางอยู่ข้างหน้า
อืม
ก็เราก็ไลน์บอกปอ
ไลน์บอกไอ้ปอ
ว่าฮะ
เลยบอกว่า
เรื่องนี้คืออะไร
ถ้ามึงมีคนอยู่ในห้องพวกกู
มีคนอยู่ในห้องเออแล้วทีนี้
อืม
พอก็เดินไป front กันใช่ไหมพอเดินไป front กันปุ๊บ
เออ
ไม่แต่สภาพที่ออกมาก่อนคือตอนที่เขาออกมา
เออ
คือเขาก็ถือเสื้ออะไรมาคือ feeling ผู้หญิงสองคนกับผู้ชายหนึ่งคนที่ถือเสื้อผ้าคือเหมือนจับ ผัวมีเมียน้อย คือ feel นั้นแบบยังไงนะชีวิต
แล้วพอเดินออกมาเจอปอ
เจอโป
คือกูเกลียดมึงท่านี้มากท่านี้
ท่านี้ท่าประจำ อะไรยังไง
เออยังไง
ยังไงนี่อะไรนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะแล้วกูบอกนี่มางานไหนงานแพ็คมางานเดียวกับกูซึ่งงานอ่ะมันมีวันนี้แต่เมื่อ
อืม
ใช่
วานอ่ะเขาบอกว่าเขาไปตั้งแต่เมื่อวานกูก็แบบเมื่อวานยังไม่มีงานนี่
ไปงานเมื่อวาน เอาละมีพิรุธ
มีพิรุธ
เออ
คือแบบไอ้เหี้ยแบบมึงขโมยอะไรกูไปปะวะแล้วแบบ
เออ
เขาก็บอกว่าเออของเขามางานเมื่อวานเพราะอะไรเออมีงานตั้งแต่เมื่อวานอ่ะก็ไปถึง
อืม
front อะไรกันก็เคลียร์เรียบร้อยกลับเข้ามามีน้ำขวด
อ๋อ เออน้ำในหัว
เหลือวางอยู่
อ่
เตียง
น้ำในขวดวางอยู่กูคิดในใจเหี้ยเอายามาใส่กูเปล่าวะ
า
หนักเลยหนักอะไรหนัก
ยาเสน่ห์แล้วล่ะหนึ่ง
ยาเสน่ห์
หนึ่ง
คือแบบคิดว่าแบบไซยาไนด์อะไร
ยานอนหลับหรืออะไรเออ
อ่า
อย่างเงี้ย
ไซยานาย
ไซยาไน ด์ไม่ได้ยาเสน่ห์
ไซยาไนด์ด้วย
คิดว่าไซยาไนด์แน่กู
งงเลย
อ่า
ก็ถามครั้งว่ามึงว่า
<laughs>
กูจะกินน้ำนั้นได้ปะ
ซึ่งปรากฏว่ากิน
กิน
ก็ยังไม่ตาย
ยัง
ยังไม่
ในวัน
ยังมี
ตาย
นี้
ชีวิตอยู่
เลิศเลยล่ะ
เลิศ
จบ
แปลกเนาะดูไม่เป็นธรรมชาติ